ไปปล่อยไปปล่อย โอ้
โอ้ยเอา
โอ้ เอาเอาใหญ่ครับตัวนี้ เออ เรียบร้อย นี่ครับ
เฮ้ยกูบอกแล้วมันกินครับมันกิน
เฮ้ย
ไล่หัวลงเลย
ตั้งค่าดีๆกันเลย
อันนี้ วันนี้มาครบครับทีมงานกระเต็นฟิชชิ่งครับมาครบทุกท่านเลยครับ
ครบทีมครับ
หน้าเผาเข้ามาแล้วครับ
แนวเผาพูดครับเมาส์เรา เตรียมตัวเรือไอ้ปุยจม
นี่ครับบรรยากาศโดยรอบนะครับ
ตัวปะทะอีก สิบเอ็ดนาฬิกา
หม้อนี่
เอาหอมหอมเขาเนี่ย ไปเจ๊ส่งมาเลย เจ๊ส่งมาเลย โอ้ป่าพุ่งไว้แน่ ส่งไปเลยส่งไปเลย ส่งไปด้วยความเร็วสูง โอ้เนี่ยป่าพุ่งไปพุ่งมาปุ๋ย เกี้ย เดี๋ยวไป ผมเจ๊ยังสีนี่เนาะ อยู่เพ่เลยครับ
นี่ครับ วังแรกนะครับพัก เราจะทีนี้เซียนเกมครับรอปลากระสูบครับ อันนี้จะเป็น ตกปลากดนะครับ ตะกี้ได้ไปแล้วนะครับสองตัวนะครับปลาขาวปลากดครับ เอาไป ดูผลงานเลยครับ
เขาลำลำกันไปดู
ผมไม่ได้เห็นปลา
เลยเนี่ย โอ้
เจ๊กับปลาขาว นี่ครับปลากดตัวใบใหญ่นะครับ
ไข่เนาะเอาจกออกนี่
นี่ครับผลงานของเสียนมืดนะครับ
นี่อ่ะ เดี๋ยวมาแหมหนึ่งตัว เยอะเลยยาวหนูไม่เอา
ดอกเลยครับโอ้โห
ปากกดดินี่ปากกดเอาแหมแล้ว
ลงปุ๊บกินปั๊บ มันได้ทายอ่ะเมื่อกี้
เอาแหมแล้
อะไรอะไรอะไร
ว
โอ้โหเป็นงูครับ
นี่นะครับ
เดี๋ยวมาอยู่ปีไหนเสียเดินเนี่ยขอครับนั่นมัน เดี๋ยวพี่เดี๋ยวไปช่วย
อุ้ยเกินไหนละ
สุดยอดครับมันอยู่ที่ฝีมือครับ
มีถังอย่างใส่ปลาเนาะ ปลาอีไก่
นั่นใหญ่เดี๋ยวก็เมื่อกี้นี่
ตั้งห้าเลยมันจึงนี่เนาะ ก็
นี่ครับ สามตัวนะครับ
ความเหม็นต้องถึงครับ
สามตัวห้านาทีนะครับไอ้หมุนนี่นะ
ต้องไฟเงิน
กินจัดให้เงิน โอ้โห
ลองซอยอี้กันใกล้ลองลองลองซอยกัน มันแดงแดงดินครับ มันใส่เยอะนักไปหน่อยไปใส่เยอะมันเจ้าคอ แต่ผมไม่บอกเลยพี่เนาะ พ้นพ้นจบไปนี่ ต่อตรงนี้ครับ
มัดเลยเนาะหลังนี้มัดไว้เลยเนาะ มัดหรอ
เรียบร้อย
เฮ้ยได้ปะ
ได้
โอ้แบบได้ไง
เอาเลย
โอ้โห
โอ้
เอา
เขาเอาใหญ่ครับตัวนี้
มาแล้วครับ
เฮ้ย
โซหน่อยครับเสียน
เออ
นี่ครับ
มินมินเลยนะ
เยี่ยมเลยครับเพื่อน
เยี่ยมครับ
เยี่ยมเยี่ยม กี่ตัวเนี่ย
พายเรือมาประมาณห้าห้าโลนะครับ
ห้ากิโลครับ
ห้าโลครับพายเรือมา
ว่าจะถึงหมายเนาะ
ไปจนถึงตรงนี้ครับขับรถมาประมาณสิบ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 นาที โอ้เกมมาเกมเหม็น
ใช่ผมว่า
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เหม็น
นึกจุ๊บมาแล้วนี่
เดี๋ยวผมฟังไกลๆฟัง
มันเลยน้ำโป
เยอะเนี่ยโอ้พอสั่งเจ๊ครับ
อืม
เยี่ยมเนาะ
พี่กับฝีมือ
นี่นะครับ อาหารนะครับ
ตามสักตัว
วันพักผ่อนเยี่ยกานั่งปีครับ พักผ่อนแต่ว่า
เขา
วันนี้
ยังไง
มา ผ่อนคลายนะครับว่า
ใจเห็น
มารีแลกซ์เลยครับ
มันรักก็แบบดิ้นมา
เฮ้ย
ได้
แข็ง บวกกัน
บรรยากาศดีครับ แถวนี้ครับ
เราก็
หาที่ด้วยฮะ
เราไว้ที่อื่นเหรอ
ได้บ่ได้ยังหาผู้ปูแล้ว
อันนี้เสียนปุ๋ยนะครับ หมดสภาพครับตอนนี้
บอยก็ไอ้กูจานนั่น
อืม
ไปสองยางเลยกูจาน อันนี้กินน้ำเลยครับ
พี่ก็ติดตามดีนะ
กูจานก็คนเหนือนี่ติดตามหมดแล้ว
นี่ก็ถึงเวลากินข้าวแล้วนะครับ พร้อมแล้วครับอันนี้ทีมงานกับเตนฟิชซิ่งนะครับ มันพร้อมกินข้าวกันเนาะ มันก็ถึงเวลาจะสี่โมงแล้วนี่สามโมง จะสี่โมงแล้วนี่
เขาตอนครับ
นี่เข้าตอนนะครับ เมาป่าลำไปเนาะ
วันนี้เหรอ วันนี้เขาเจ้า
โอเคครับกินข้าวก่อนนะครับ
หัวหน้าเผาไหวอ่ะ
นะ
มาหุงมาหาปลากุ้งปีกอ่ะโอ้โหโอ้โห
มาขมุใส่เข้าไอ้
โอ้ให้ข้าวลูกหนึ่งน้ำปล้ำเปลืม
มือบอกได้ก็บอก
อ๋อเสียนเจ๊ครับว่า เสียนมืดครับ อันนี้จะเป็นเบ็ดลักนะครับ
เตี๋ยวครับก๋วยเตี๋ยว
ก๋วยเตี๋ยวก็มีนะครับ
ก๋วยเตี๋ยวครับก๋วยเตี๋ยวก๋วยเตี๋ยวเนี่ย
มีบริการใส่ยางตลอดน้ำนะครับ
ยอม
พนักงานยางไฟครับ
อันด้าฮอนด้าชดวะนี่เลย แตงกิยา
เราสักแก้วเนาะ
อ่าเนี่ยเหรอ
นี่มันเป็นซบสวยอะไม่เอานี่
เออ
ยิ้มไทยกีตาร์ยิงฟองอ่ะ
ส่วนมันเลยเขาจะไปทางไหนแล้ว
เออเจ้านี่นี่ได้เนอะนางพานนี่นะเนาะ เราสิ่งสองโคตร
สวย
นี่นี่ดึงออกมานะ
ที่หลังบ้าน
มันจอมมีขั้น ยางจีนเหรอนี่ ลูกแผวโขบ้าด้วยนะมานี่
หีบหีบ
พูดได้พูดได้
ไป
ใจโมงพี่
ไปลุย
กินวะเมื่อกี้ เออ เรียบร้อย นี่ครับ
เฮ้ยผมบอกแล้วมันกินครับมันกิน
เฮ้ย อันนี้ก็กินแล้วนี่
ก็สำลีที่หมอนมาด้วย
มันจะตุ๊กตาผู้คนเลยเนาะ
เออ
ตุ๊กตาเจ้าอ่ะนี่เนี่ย
นี่ครับ หนึ่งตัวครับ
กดเหลืองครับ ลื่นอ่ะได้อ่ะ
กินเนาะ เมื่อกี้ ผมจะทายเหตุการณ์นะครับ
จิ้มที่ผมทายต่อไปเนี่ย ไม่กูเนี่ยไม่รักเลย
ไหลขึ้นไหลแม่ง พูดเรื่องนะว่า
ทางกอง สักหกนาที
จะภูเขาต้นหญ้าหรือว่าใบไผ่จะทะเลจะแม่น้ำก็ธรรมชาติเหมือนกัน
ไป
น้ำกว้างแค่เพียงแค่ชามอ่างเรามีต้นไม้แค่เพียงกระถาง นี่ก็ธรรมชาติเหมือนกัน เหมือนความสุขที่แท้นั้นไม่จำเป็นต้อง มีเงินเป็นร้อยล้าน เอาไว้ซื้อ
ครับ ไปเหมือนกันนะครับนี่อาการเยอะครับสิ้นเปียครับ
เบียร์หนึ่งแก้วแล้ว
มีที่ไหนแล้วครับ
เป็นเพื่อนรักเพื่อนกิน
จะงามเจ้าอีครับ
หรือเพื่อนแท้ แต่สำหรับฉันนั้นมันไม่สำคัญ
ถ้าน้ำใส่กระซูบหน่อยอย่างเงี้ย
แต่สำหรับฉันนั้นมันไม่สำคัญ แค่มันเป็นเพื่อนก็พอ เลิก
เกมเกม
ฉันนั้นมันไม่สำคัญ
ทีมไปเกมตกแน่เลย
ฉันนั้นมันไม่สำคัญ
เลิกอยู่
แค่มันเป็นเพื่อน
วางเลย
แต่ดีขนาดนั้นก็
ที่หันก็เนี่ย โอ้
หันเนาะ
จริงไหมเลย
นั่นเลย เขาปนปนหรืออาซีกันนี่ไอ้ปุ้ย เป็นหน้าเป็นหลังนี่
เอาเอากลับได้นั่น
ไปปล่อยไปปล่อย โอ้เลยเลย
เอาอย่านอนบูบเนี่ย
ยกขึ้นสูงสูง
เขาโกแล้ว
เจอแม่งเจอแต่ถึงกำแล้วเนาะ อย่างนั้นนั่น
เพิ่งแตนแตนโอ้ยอย่างนั้น
เอาไปต่อว่ากะปั๊มปุ๊บปั๊ม
ผมยังโดนเลยจิ๊บจ้อง
จับจ้อง
รวมแล้วเกมนี้
นี่นะครับจะเป็นหมายสุดท้ายครับ ก็ขอจบคลิปของวันนี้นะครับ ตกปลากดนะครับหรือปลาแม่น้ำสดสวยนะครับ ตอนทีมงานกระเตนฟิชชิ่งนะครับ
ไปหนอกกากินตังวันนี้ มาโพสเอาละ เดี๋ยวกูจะมือแล้วล้อนี่ครับ
ปลากดได้ไหมเนี่ยครับก็ประมาณสิบสิบห้าตัวนะครับ ก็ถือว่าเป็นยอดที่โอเคนะครับ ก็ขอบคุณที่รับชมติดตามนะครับ ยอดวิว ทะลุเป้านะครับ
มาดิมาดิมาดิ
ครับ
สวัสดีครับ ไอ้ขออย่าลืมกดติดตามกด subscribe ข้างล่างนะครับผมเดี๋ยวคืนชื่อ ไอ้ช่องไว้นะครับเนาะ วันนี้มาเอานักเกม
เซียนเกมนะครับ
ได้นักเหลือ
เอา